จะชอบดินร่วนปนทรายหรือกาบมะพร้าวสับ ชอบแสงแดดแบบเต็มวันไปจนถึงรำไร ชอบน้ำมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ห้า สายพันธุ์เฟิร์น ไม้ฟอกอากาศ ใบสวยน่าปลูกประดับบ้านกันค่ะ ต้นเฟิร์นนั้นนะคะเขาก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เดี๋ยวอรัญญาจะยกตัวอย่างนะคะ ห้า สายพันธุ์มาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เฟิร์นบอสตัน เฟิร์นบอสตันนั้นนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเด่นตรงที่ใบค่ะ ใบของเขาจะเป็นรอยหยักลึกและเว้นระยะห่างเท่ากัน ความโค้งและความเขียวของใบ สามารถปลูกในกระถางแขวนประดับได้ ต้นเฟิร์นบอสตันนั้นค่ะ เขาก็จะชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบอากาศที่มีความชื้นสูง หากปลูกไว้ในบ้านเรือนหรือในอาคารนะคะ ก็จะช่วยฟอกอากาศ ช่วยดูดสารพิษจำพวกสารฟอร์มาลดีไฮด์ได้อีกด้วยค่ะ ต้นเฟิร์นบอสตันนะคะ ก็ควรวางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดแบบรำไร หรือแสงแดดส่องถึง แต่ไม่ควรโดนแสงแดดจัดจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้ใบนั้นไหม้ได้ และก็รดน้ำให้เพียงพอเพื่อป้องกันไม่ให้ใบแห้งเหี่ยวค่ะ สอง เฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวงนะคะ ลักษณะจะมีใบยาว ขอบใบหยักคล้ายคลื่น ปลายรี ใบเรียงวนคล้ายกับดอกกุหลาบ ใบจะมีสีเขียวอ่อนถึงเข้ม ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อคนไทยสมัยโบราณ ท่านมีความเชื่อกันว่า เฟิร์นข้าหลวงช่วยเสริมสร้างเกียรติยศ ความภูมิฐาน และเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์ยุติธรรม ตามความเชื่อค่ะ ต้นเฟิร์นข้าหลวงนั้นนะคะ เติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงสว่าง หรือมีแสงแดดแบบรำไร ชอบดินร่วนปนทราย หมั่นรดน้ำให้เขานะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ไม่ควรฉีดน้ำใส่ใบโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้ใบนั้นเสียหายได้ หรือฉีกขาดได้ค่ะ หากจะฉีดพ่นนะคะ ก็ควรใช้แบบพ่นแบบไอน้ำแทนจะดีกว่าค่ะ สาม เฟิร์นเงิน ลักษณะนะคะจะเป็นกอแทงขึ้นมาจากใต้ดิน ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น พื้นใบเลยจะเป็นสีเขียว กลางใบจะมีด่างสีขาว เป็นลายคล้ายกับก้างปลา ชอบดินร่วนปนทราย หรือดินที่มีการระบายน้ำและอากาศที่ดี ต้องการน้ำในปริมาณปานกลาง ชอบแสงแดดแบบปานกลาง หรือร่มรำไรนะคะ ปลูกได้นะคะในกระถาง หรือปลูกเป็นไม้แขวนก็ได้ค่ะ สี่ เฟิร์นสไบนาง ต้นเฟิร์นสไบนางนั้นนะคะ เขาจะมีลำต้นที่เป็นเง่าสั้น ตั้งตรงหรือเอน จะมีเกล็ดขนสีน้ำตาลปกคลุม รากจะเป็นเส้นยาวทอดเลื้อยไปตามผิวดิน ใบจะเป็นใบประกอบแบบขนนก ยาวได้ถึง สาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ ใบย่อยของเขานะคะ จะเป็นรูปแถบ ปลายใบเรียวมนถึงแหลม โคนป้าน ขอบจากฟันเลื่อยตื้นต้นเฟิร์นสไบนางนั้นนะคะ จะเจริญเติบโตได้ปานกลางถึงเร็วนะคะ และก็จะชอบดินที่มีวัสดุปลูกที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบแสงแดดแบบเต็มวันถึงร่มรำไร จะชอบน้ำปานกลาง วิธีการขยายพันธุ์เขานะคะ จะใช้วิธีการแบ่งกอหรือเพาะสปอร์ค่ะ ต้นเฟิร์นสไบนางนั้นนะคะ จะนิยมปลูกเป็นไม้กระถางแขวน เลี้ยงง่าย ถ้าปลูกเลี้ยงในสภาพแสงแดดจัดนั้นนะคะ ใบจะสั้นลง และมีสีอมเหลืองค่ะ ห้า เฟิร์นใบมะขาม เฟิร์นใบมะขามนั้นนะคะ เขาจะมีลำต้นเป็นเง่าสั้น ทุกส่วนจะมีขนหรือเกล็ดสีน้ำตาลปกคลุม มีไหลเป็นเส้นเล็ก ดูคล้ายกับเชือกเลื้อยไปตามผิวดิน และเกิดเป็นต้นใหม่ตามไหลได้ ใบนะคะ ก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคี่ ใบย่อยรูปใบหอกแคบ ไม่มีก้านใบ สปอร์อยู่ใต้ใบ เรียงเป็นแถวเดียวตามขอบใบ มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็ว จะชอบดินร่วนปนทรายหรือกาบมะพร้าวสับ ชอบแสงแดดแบบเต็มวันไปจนถึงรำไร ชอบน้ำมาก และจะขยายพันธุ์นะคะ วิธีการเพาะสปอร์และการแยกกอค่ะ ต้นเฟิร์นใบมะขามนั้นนะคะ ก็เป็นเฟิร์นดินชนิดหนึ่งค่ะ ที่นิยมปลูกกันแพร่หลายในประเทศไทย มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ใช้ตัดใบนะคะ ไปประดับแจกันดอกไม้ก็สวยงามค่ะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมกับ ห้า สายพันธุ์เฟิร์น แต่ละต้นนั้นนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ